สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้ตรงกับวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ผมสิพามาเบิ่งบ่อกบที่ ที่มันนั่นมันจอยนะครับที่มันมากินอาหารนะครับที่ผมคัดออกมาไว้ คัดเอากบตัวน้อยๆมาไว้นำกันนะครับคัดเมื่อวานนี่ มาเบิ่งผลมันเมื่อวานนี่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้องนี่ มันบ่ใหญ่เด้พี่น้องเห็นนะมันจอยนะถ้ามันมากินอาหารตะแรกเห็นบ่ มันสิเป็นปัญหานะครับ นั่น แล้วก็ตายไปในที่สุดพี่น้องเห็นบ่นั่น นี่คือปัญหานะครับ ปัญหาในการนั่นเลี้ยงกบกบถ้ากบมันไอ้ ถ้ากบมันไม่ยอมกินอาหารตอนตอนแรกนะครับ แต่ว่าคันหมูใดมันกินอาหารขึ้นมามันก็ขึ้นมาดอกพี่น้องเห็นว่าตัวดำๆขึ้นมา หมูขึ้นมานะครับ อันนี้ผมมาทายอยู่หม่องมันมันมีมันมันหมูเลี้ยงเลี้ยงหลายเด้พี่น้อง มันไม่เคยกินอาหาร มันเป็นโรคขาดสารอาหารไปเลยมันบ่เลี้ยงเลี้ยงนะบ่ใหญ่เด้พี่น้องนี่ ผมว่าบ่รอดเลย แต่ว่าหมูนี่รอดนี่ตัวดำๆเห็นบ่พี่น้องมันกินมันขึ้นมาก็ขึ้นเลย แต่ว่านี่นี่รอดปานหยังนี่แต่ว่าเจ้าของตัวใหญ่นี่เตะเขา ตายจ้อยนะครับอืม กบหกขาเห็นบ่พี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกขา นี่นะพี่น้องตายเลยพวกพวกนี้จ้อยๆนี่ แอล คิว คิว นี่พี่น้อง นี่ หมูนี่คันคันเอาสภาพแก้ว แอล คิว คิว ไปนี่ ตรงสมาชิกนี่บ่ได้เลยพี่น้อง สมาชิกขาดทุนเลยเด้นี่ตายเด้นี่ ถ้าที่ไปส่งตรงสภาพนี้เห็นดูสภาพนี้เห็นแบบตัวนี้ เห็นเป็นแบบสภาพหมูทั้งนั้นก็ได้แต่ว่า มันฟื้นแล้วนะครับฟื้นแล้วข้าวเดียวใหญ่ก็ ปั๊บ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 เลย แต่ว่าบางตัวนี่มันมันขาดสารอาหารแต่กินอาหารไม่เป็นนี่ มันจังตัวนี้นะครับ บ่รอด จังตัวนี้ขึ้นมาแน่แล้วนี่ตัวนี้พี่น้องนี่ มันก็ขึ้นมาแล้วนะครับ นั่นนะกบหกคานตัวว่าเจ้าของตัวใหญ่เตะเขานะครับ มันที่เหลือมันที่ขึ้นมาประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์พี่น้องขึ้นมานะครับ ถ้ามันบ่แก้ปัญหามาเฝ้าเฮ็ดแต่ที่ ถ้าหมู่บ้านหมู่บ้านนี่ มันยิ่งสิตายหลายเลยพี่น้องนี่ ว่าแต่ว่ากบกินกันหลายมันมีตัวใหญ่ติดมานำพี่น้องเวลาตอนคัดมันกระโดดมา ปล่อยจะจับโดดต้องมานะครับนั่นไล่ครับไล่บ่ทันนะครับ ประมาณแปดสิบถึงเก้าสิบนี่ขึ้นมานะครับตายไปประมาณสิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไปบ่ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรอกมันตายหลายมันเลย นะครับนั่นนะครับ หมูตายนั่น สาเหตุที่ตายก็คือหนึ่งช้ำตอนจับนะครับ สองจ้อยตายบ่ได้กินเงี้ยนะครับ เพิ่งเอาเพิ่งที่จะกินเงี้ยตอนนี้แหละพี่น้อง อันนี้คือปัญหานะครับปัญหาอุปสรรคในการเลี้ยงกบนะครับ มันจะมีทุกพอที่พอทุกคนนะครับ ถ้าหากเขาใส่แน่นได้นี่แต่ว่า อันสมาชิกพี่น้องผู้ใดหันเลี้ยงหน่อยๆพันสองพันนี่เอาใส่เลยเต็มบ่อเลยพี่น้อง บ่มีตายจักตัวนะครับเพราะถ้ากบดีเด้นี่ เพราะถ้าบ่มีเชื้อโรคบ่มีหยังนะครับ เพราะถ้ามันร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดีเอาเอากบพอ เอากบพันธุ์ดี ไปนะครับ มันก็ ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์บ่ตายนะครับ แต่ว่าคันนั่นสิร่างกายดีจังไดก็ทำ ทาง แอล คิว นี่ระวังนะครับ เว้นแต่เสียจาก แอล คิว คิว กับสีเหลืองๆนี่พี่น้องนี่ แต่ว่าคันตัวดำๆยังไง แอล คิว คิว นั่นคือมันบ่ได้กินอาหารสองมื้อสามมื้อมัน ขนส่งไกลจังซี่ก็แม่น กับมื้อเดียวก็กินคืนก็อ้วนคือเก่านะพี่น้องมันมีหลายสาเหตุนะครับ อืม คัน แอล คิว แบบนี้นี่เหลืองๆนี่แบบนี้ คือขาดสารอาหารนั่นนี่สองตัวนี่ นะครับ คันตัวดำๆมีไงจังซี่คันเกิดไปฮอด แอล คิว คิว นี่คือมันขาด อาหารนะครับบ่ได้ขาดสารอาหารเด้ ที่เขาบ่ได้กินอาหารตอนตอนไหน ตอนที่ไอ้เขาจับขึ้นมาเนี่ยมันสิสมมุติจับยามมื้อแลง ก็ล่อซองบ่ได้ซองจังซี่แม่นท้องพี่น้อง แต่ต้องเอาล่อไว้อีกบ่ได้ใส่บ่ได้เกลี่ยอาหารนะบ่ล่ะเอาใส่ถุงไว้แล้วนะครับ เกิดมีการอุบัติเหตุขึ้นมาบ่ล่ะ มันก็อยู่สองมื้อสามมื้อก็จ่อยลง เอวก็เริ่มกิ้ว ของผมเคยอยู่ บ่ได้ส่งผู้นี้แต่เพิ่นบ่เอาจังซี่พี่น้องกลับมาไว้ มาผู้นี้ก็เอาต่อจังซี่นะ เขาเลยไปส่งต่อเลย อันนั้นบ่เป็นหยังพี่น้องกลับไปกินเนี่ยเขาเดี๋ยวก็อ้วนขึ้นมาคือเก่านะครับ นั่นนั่นบ่ตั้งแต่มันใหญ่เด้อเด้มันต้องใหญ่จักหน่อยต้องแปะปมือนะครับ นี่ เอา คลิปนี้ก็ซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะนี่สาเหตุ อุปสรรคนะครับ มันมีหลายสาเหตุนะครับ อุปสรรคในการ เลี้ยงกบนะครับ พอกันไม่คิดมาด้วยพี่น้อง ปลูกต้นตะไคร้เราอย่าลืมซับต้นตะไคร้ด้วยพี่น้องเด้อ กดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์เป็นว่า สวัสดีครับ